วันนี้พี่ซีมาไหนครับ
มาสวนสัตว์ครับ
สวนสัตว์ที่ไหนลูก
ไม่รู้
สัตว์อยุธยา ไป
ไปดูนี่รักก่อน
ยีราฟเหรอ นี่อะไร ยีราฟ หงส์ หงส์ หานหงส์ เห็นหงส์ไหมลูก หงส์ โอ้ โอ้ยหงส์มาแล้วหงส์มากัดพี่นายแล้ว
อยากอยากเห็นจระเข้
เดี๋ยวพี่ซีไปดูยีราฟไปครับ
พ่อถ่ายวีดีโอ
ใช่พี่โอสิครับ อ่าทำคลิปให้พี่ซีไง
ดูช้างช้างคนนะ
เออ มีช้างพ่นน้ำด้วยเหรอ ครับ เรามาดูยีราฟครับ ยีราฟยีราฟ พี่ซีดูยีราฟแล้ว โอ้ดูยีราฟ
ชมได้อย่างเดียวเหรอ
ฮะ
ชมได้อย่างเดียว
ถ่ายรูปได้ให้อาหารได้ลูกมียีราฟกับอะไร โอ้
ไม่ตื่นหรอ พอไปดูข้างบนอยู่
โอ้ เห็นยีราฟไหม โอ้ยมีรถนักท่องเที่ยวด้วย เปล่า ปา ปาปาปายีราฟมาแล้วยีราฟมาแล้ว มีม้าลายซีบะ ม้าลายมา มีม้าลายมาด้วยลูก นี่พี่ซีม้าลายมา เห็นป่ะม้าลายที่เราไปเดินข้ามถนนนะ ใช่ไหม เฮ้ย ยีราฟมาแล้วยีราฟมา ยีราฟมาแล้วนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ อ่ายีราฟมาหาพี่ซีแล้ว โอ้ย ยีราฟ รับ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  ดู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  ตัวมันยาวมากเลย แต่ว่าโดนยีราฟกินหรอกลูก โอ้ ยีราฟคอ นักท่องเที่ยวนะครับก็ ให้อาหารยีราฟ แบบใกล้ชิดเลย อ่ะยีราฟกินหูไปแล้ว น้องนาดูยีราฟเหรอครับ เอ้หุ่นหุ่นยีราฟมาแล้วบอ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  ไปต่อครับ มีสัตว์ให้ดูเยอะเลยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ไก่เหรอ ไก่ป่ะ นก นกเอกเอก โอ้มีนกด้วย อืม โอ้
เฮ้ยนายตัวอะไรนะ ตัวอะไรมันจะบอก
พี่นายไปแล้วพี่นายไปดูตัวอะไรครับ โอ้ยนี่คืออะไร ลิง อ้าว พาลิงมาดูลิง โอ้ไปแล้ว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  แม่มาแม่มา ทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้า ติง เห็นลิงหรือเปล่า พาลิงมาดูลิง เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ อุ้ย แพะแคะแพะแคะ เสียงเหมือนเด็กเลย อันนี้อะไรอันนี้ปลาช่อนอเมซอน โอ้ ปลาช่อนอเมซอน กินคนได้เลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วไอช่อนไอช่อนมาแล้ว มันจะงับขาไหมเนี่ย อันนี้ มีให้ให้อาหาร อันนี้ตกปลาช่อน ตกปลาช่อนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาช่อนงับแล้ว โอ้ย กินปลาไปแล้ว อืมโหดมากอืมอืม โหดมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย ฝูงปลาช่อนอเมซอน ตัวอย่างใหญ่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้โห เหยื่อหายเหยื่อหาย เรียบร้อย ม้าลายซิบะ ซีบ้าม้าลาย เข้าใกล้มันนะมันกัดเอานะมาแล้วมาแล้ว มาหาพี่ซีแล้ว เออ อากาศร้อนครับต้องนี่เลย เกเรกุฮอกไกโดเมลอน สดชื่น ฟาร์มจระเข้ครับ จระเข้น้ำเค็มจระเข้น้ำจืด อันนี้แมวคาราคัส ดูดิ แมวคาราคัส ไหนแมว โอ้โหแมว แมวยักษ์ ครับเราอยากจะไปดูช้างกันนะครับ ไปต่อครับ ช้าง จระเข้หางยาว หลับปุ๋ยเลย มาถึงแล้วช้าง เข้าไปดูช้างกัน โอ้นี่อะไร งู งูงู โอ้ งู งูกำลังลอกคราบครับ โอ้ โอ้ นะครับ พี่ซีก็ไปแล้วครับพี่ซีเดินไปดูแล้ว ไปดูช้าง น้องนาย จิกกี้ ไปครับ ลุยกันต่อ โอ้เลยครับพี่ซี พี่ซีพี่กายอยู่ข้างหน้าเลย ไปดูช้างกัน มาถึงแล้วครับชมฟรีครับชมช้างครับ อ่า
ครอบครัวนะครับสวยๆงามๆนะครับคู่กับบรรดาน้องช้างเลยนะครับเชิญเลยนะครับช่วงนี้ครับเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับให้พาคุณน้องนะครับมานะครับครอบครัวกันแล้วนะครับเชิญเลยนะครับของท่านนะครับงานทีม
ชมช้างครับ ช้างช้างช้างพี่น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อาเลี้ยงช้างกลางป่านำมาหัด สารพัดหัดได้ดังใจหมาย เราเรียนรู้วิชามามากมาย ถ้าเอาดีไม่ได้น่าอายช้าง นำโดยหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตยอดแฟชั่นเชือกแรกพายภูผา เชือกที่สองพายชมพู เชือกที่สามน้องพายเงิน เชือกที่สี่พันลาล่า เชือกที่ห้าน้องลิลลี่ เชือกสุดท้องน้องสุดท้ายประจำทีมงานนะครับน้องคิตตี้ นะครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับเราก็จะให้น้องช้างนะครับมอบดอกไม้นะครับถวายดอกไม้ให้แด่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อรวยกันเสียก่อนนะครับ อ่าในก็เสร็จสับนะครับเราก็จะให้แต่ละน้องช้างเรียงแถวหน้ากระดานนะครับก้มกราบลงไปงามๆนะครับกราบลงไปสวยๆนะครับ อ่านะครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับเราทีมงานจะต้องทำพิธีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ครับนะครับสิ่งที่ไหนก็เป็นครูครับเสียได้อยู่ได้นานนะครับสี่ขาเดี๋ยวมันพลาดนักป่าเดี๋ยวมันพลาดก็สองขาโดเดก็อาจจะเซลงมาได้นะครับอาเสร็จสับแล้วน้องช้างทั้งหมดแถวตรง หันหน้ามาหาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณครับ อ่าในเกษตรศาสตร์นะครับเราก็จะให้บรรดาน้องช้างครับตั้งขบวนนะครับกลับเข้าที่พักนะครับเพื่อจะได้เปิดทำการแสดงนะครับให้กับบรรดาท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องพายเงินนะครับฝั่งทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องลันล่านะครับออกมากันแล้วว่าไงน้องช้างมารยาทที่ดีลันล่าสวัสดีค่ะพายเงินว่าไงน้องพายเงินสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับคุณหนูคุณน้องนะครับชอบเชือกไหนนะครับเชียร์เชือกไหนนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องพายเงินนะครับชอบน้องพายเงินนะครับเชียร์น้องพายเงินนะครับน้องพายเงินปาแต่กำลังใจคือเสียงปรบมือนะครับ อ่าน้องลาล่าเช่นกันนะครับน้องลาล่าจะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับชอบน้องลาล่านะครับเชียร์น้องนะครับน้องลาล่าปาแต่งกำลังใจคือเสียงปรบมือเช่นกันนะครับ อ่าเราจะให้น้องช้างนะครับปาเชือกละสามลูกนะครับโดยจะให้น้องลาล่าครับปาก่อนนะครับให้เกียรติกุลสตรีปาก่อนนะครับลูกแรกพร้อมกันและลูกแรกลาล่าครับจับลูกดอกขึ้นมาน้อง ครับเรามาลุ้นกันนะครับลูกแรกน้องนักแล้วนะครับจะแตกหรือไม่แตกนะครับฟังเสียงครับ โอเคครับหนึ่งต่อศูนย์ให้กับลาขึ้นนำไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมลูกแรกของน้องพายเงินนะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าลูกแรกของน้องพายเงินนะครับแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ อ่านะครับผ่านไปลูกแรกเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมลูกที่สองกันต่อนะครับพร้อมครับ ท่านผู้ชมนะครับก็มาชมจินตนาการของน้องช้างนะครับเอาว่าจะวาดออกมาเป็นรูปอะไรนะครับวาดออกมาได้สวยได้งามสักขนาดไหนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับภาพวาดนะครับของดาราน้องช้างแล้วนะครับเอาไปติดไว้ที่ครัวเรือนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะครับเดี๋ยวให้ดาราน้องช้างแล้วนะครับวาดเสร็จสรรพกันสักก่อนนะครับโยกซ้ายโยกขวาจะมาหาจังหวะชูดปานซ้ายครับโอ้โหลูกนี้นะครับตรงกรอบกับพายชมพู มาเดี๋ยวเรามาชมลูกสุดท้ายนะครับรุ่นใหญ่ใจสปอร์ตยอดให้ถึงภูผาเลยนะครับนี่นะครับขวัญใจสาวนักเรียนนะครับภูผาครับเข้าลูกนี้ชนะเลยน้องไม่เข้าเสมอนะครับภูผาครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดครับดังแล้วเลยภูผาครับมาแล้วนะครับเด็กโยกนะครับลูกสุดท้ายของน้องภูผานะครับโยกซ้ายโยกขวาหัวสลับตามชูดปานซ้ายด้วยนะครับเอา เป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้น้องช้างอีกสักครั้งนะครับน้องช้างขอบคุณครับขอบคุณครับ มาทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องพายชมพูนะครับทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องปสามนะครับ พร้อมกันแล้วนะครับน้องช้างแล้วนะครับขึ้นไปบนเก้าอี้นะครับ พร้อมกันแล้วนะครับ อ้า อะไรก็เสร็จสับกันแล้วครับน้องช้างแล้วนะครับลงมาจากเก้าอี้นะครับนี่นะครับนั่ง action นะครับสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อยน้องช้างพร้อมแล้วน้องช้าง action ขอเสียงปรบมือ มาแล้วนะครับหมายเลขห้าน้องลินประจำทีมงานนะครับน้องลิลลี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วว่าไงครับน้องลิลลี่พร้อมแล้วลิลลี่ยกล้อ โยกไปทางนี้ เปลี่ยนสเต็ปใหม่ครับ โยกไปครับน้องพายเงิน ว่าไงครับน้องลาล่าครับโยกไปครับ โยกครับ เอาละน้องลิลลี่นะครับเอาออกมาแล้ว นะครับขออนุญาตพี่น้องช้างลุกขึ้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออปลาก็มีปลาเยอะ
อืมชาละวันกุมพี
เหมือนปลาหมอไหม
โอ้จระเข้หางยาว อันนี้เป็นฟาร์มจระเข้ครับ อืมหัวยาวๆนอนอาบแดด โอ้ เข้กินไก่ ไก่กินจระเข้เอ้าจระเข้กินไก่ อืม โอ้ยคนง่วงนอน คนง่วงนอนครับ ไม่ไหวแล้วครับ
พรุ่งนี้พี่เดินเข้าแบบนี้นะครับ
วันนี้พิธีจะทั่วหมดเลยเหรอลูก ทั่วสวนสัตว์เลย
โตสัตว์
เหรอ
โต
อ๋อวันนี้ก็
ไปเดินดูก็ช้างฉายแล้วครับ
กลับบ้านแล้วเนาะ เนาะวันนี้กลับแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ
โอเคครับน้องซีมาสองรอบแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องยูทูบนา
แล้วก็ฝากติดตามคลิป นะ
Channel นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย